สวัสดีค่ะ พี่ปหนึ่งวันนี้จินตคณิต สองศูนย์หนึ่ง นะคะ เรามาถึงหน้า สามสิบเจ็ด นะคะ หน้า สามสิบเจ็ด จะเป็น หน้ายังอยู่ในหน้าที่เป็นการทบทวนสูตรนะคะ เราก็จะเจอสูตรตั้งแต่ฐาน สิบ บวกลบ แล้วก็ฐาน ห้า บวกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันที่คอลัมน์ C นะ คราวที่แล้วก็ทำไปที่คอลัมน์ C นะคะ เนื่องจากว่าเป็นสองหลักจะพอเจอสูตรติดติดกันและนักเรียนจะยังมีข้อผิดนะคะ มาเริ่มต้นที่ C หนึ่ง นะ อ่านโจทย์เลยค่ะ หกสิบสอง เก้าสิบสาม ยี่สิบสี่ หกสิบสอง มี หก กับ สอง นะคะ เก้าสิบสาม มี เก้า กับ สาม เก้า ไม่ได้ลบ หนึ่ง เพิ่ม สิบ นะคะ สาม สาม ไม่ได้ลบ เจ็ด เพิ่ม สิบ ไม่ได้ไปหาเพื่อน สาม เป็นเพื่อนกับ สอง บวก ห้า ลบ สอง ดึงลงมานะคะ ยี่สิบสี่ มี สอง กับ สี่ ข้อนี้ตอบ หนึ่งเจ็ดเก้า ต่อไปข้อสอง ยี่สิบเก้า ลบหก หกสิบสอง ยี่สิบเก้า มี สอง กับ เก้า ลบ สิบหก ลบ หนึ่ง กับ หก นะคะ หกสิบสอง มี หก กับ สอง สอง ไม่ได้ ลบ แปด เพิ่ม สิบ ไม่ได้ ไปหาเพื่อน สอง เป็นเพื่อนกับ สาม บวก ห้า ลบ สาม ดึงลงมานะคะ ได้คำตอบ เจ็ดสิบห้า มี เจ็ด กับ ห้า เคลียร์ ต่อไปข้อสาม สี่สิบ แปดสิบสอง สามสิบห้า สี่สิบ มี สี่ กับ ศูนย์ แปดสิบสอง มี แปด กับ สอง แปด ไม่ได้ ลบ สอง เพิ่ม สิบ นะคะ สอง ปัดขึ้น สอง เมตร สามสิบห้า มี สาม กับ ห้า สาม ไม่ได้บวก ห้า ลบ สอง ห้า นิ้วชี้ปัดลง ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่ง ห้า เจ็ด ข้อสี่นะคะ เจ็ดสิบเก้า ลบ ห้าสิบสอง สี่สิบสอง เจ็ดสิบเก้า มี เจ็ด กับ เก้า ลบ ห้าสิบสอง ลบ ห้า กับ สอง นะคะ สี่สิบสอง มี สี่ กับ สอง สี่ ไม่ได้ ลบ หก เพิ่ม สิบ ได้ไหมคะ ไม่ได้ไปหาเพื่อน สี่ เป็นเพื่อนกับ หนึ่ง บวก ห้า ลบ หนึ่ง ดึงลงมา สอง ปัดขึ้น สอง เมตร ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หกสิบเก้า มี หก กับ เก้า ต่อไปข้อห้าค่ะ ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า สามสิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีสองกับเจ็ด สี่สิบเก้า มีสี่กับเก้า สี่ไม่ได้ ลบหกเพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อน สี่เป็นเพื่อนกับ หนึ่งบวกห้าลบหนึ่งนะคะ เก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ สามสิบห้า มีสามกับห้า สามไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบ ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบ ข้อนี้ได้คำตอบ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ต่อไปข้อหกนะคะ แปดสิบสอง ลบเจ็ดสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ แปดสิบสอง มีแปดกับสอง ลบเจ็ดสิบเอ็ด ลบเจ็ดกับหนึ่ง ห้าสิบสี่ มีห้ากับสี่ สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อน สี่เป็นเพื่อนกับหนึ่งบวกห้าลบหนึ่งดึงลงมา ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หกสิบห้า มีหกกับห้านะคะ พูดสูตรไปด้วยหนูจะได้จำได้นะ ข้อเจ็ดค่ะ ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า สามสิบเอ็ด มีสามกับหนึ่ง สามไม่ได้ลบเจ็ด เพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อน สามเป็นเพื่อนกับสอง บวกห้าลบสอง ดึงลงมา หนึ่ง หนึ่งไม่ได้ลบเก้า เพิ่มสิบนะคะ ใช้ฐานสิบได้เลย สี่สิบแปด มีสี่กับแปด สี่ไม่ได้ลบหก เพิ่มสิบ และอย่าลืมแปดในหลักหน่วย ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งศูนย์แปด นะคะ ข้อต่อไป สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลบห้าสิบเอ็ด สี่สิบสี่ มีสี่กับสี่ ยี่สิบสี่ มีสองกับสี่ สองไม่ได้ลบแปด เพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อน สองเป็นเพื่อนกับสาม บวกห้าลบสาม ดึงลงมา ต่อไป สี่ ในหลักหน่วยได้ไหมคะ ไม่ได้ลบหก เพิ่มสิบ ก็ไม่ได้ไปหาเพื่อน สี่เป็นเพื่อนกับหนึ่ง บวกห้าลบหนึ่ง ดึงลงมา ลบห้าสิบเอ็ด ลบห้ากับหนึ่ง ได้คำตอบเท่าไหร่ เหลืออยู่ สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด ต่อไปข้อเก้านะคะ อ่านโจทย์เลย สามสิบเอ็ด หกสิบสอง สี่สิบสี่ สามสิบเอ็ด มีสามกับหนึ่ง หกสิบสอง มีหกกับสอง สี่สิบสี่ มีสี่กับสี่ สี่ไม่ได้ลบหก เพิ่มสิบ สี่ในหลักหน่วยได้ไหมคะ ไม่ได้ลบหก เพิ่มสิบ ก็ไม่ได้ ไปหาเพื่อน สี่เป็นเพื่อนกับหนึ่ง บวกห้าลบหนึ่ง ดึงลงมานะคะ ได้คำตอบ หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด และข้อสิบนะคะ แปดสิบสี่ ลบสิบสาม เก้าสิบสี่ แปดสิบสี่ มีแปดกับสี่ ลบสิบสาม ลบหนึ่งกับสาม เก้าสิบสี่ มีเก้ากับสี่ เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบได้ สี่ ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบได้ไหมคะ ไม่ได้ไปหาเพื่อน สี่ เป็นเพื่อนกับหนึ่งบวกห้าลบหนึ่งดึงลงมา ได้คำตอบ หนึ่ง หก ห้า นะคะ หนึ่ง หก ห้า นะคะ ค่ะ เราทำพร้อมกันแล้ว สิบ ข้อนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำเลยค่ะ แล้วก็ส่งคำตอบมาให้คุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ